นะเราก็จะมาแกะให้ดูเลยอืม
อืม
ดีเลย
อืม
ดีดีดี
ช้อนนึกไว้เปล่าจากอ่อนมาเข้ม
อ่า ไม่จากเขียวชมพู
มันต่างกันยังไงเนี่ย
นึกถึงไอ้นี่เนาะ
นึกถึงอะไร
สลิมอะในภาพรวมอะมันเหมือนในอนิเมะไหมมันเหมือนไงเหมือนคนเมายา
เฮ้ยสรุปน้องเขาน่ารักไหม
ดูดเยอะไอ้เหี้ย
ดูดม้าแหละ
ดูดด้วยสัส
เฮ้ยเนี่ยไปดูแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการมือหนึ่งแกะเช็คครับผม
รายการนี้เกี่ยวกับอะไรฮะ
มึงถามเลยว่าฟรีทีวีป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอา เอาเข้าแบบเข้าสคริปต์ไง
ก็รายการนี้มันจะเป็นรายการเน้นแกะของสะสมนะฮะของสะสมที่ผมนั้นสะสมเองซื้อเองไม่มีใครซื้อให้ก็คือ
ไม่ใช่ตามพวกมึงด้วยเอาจริง
ใช่เพราะฉะนั้นผมจะแกะตัวไหนผมจะซื้อตัวไหนมารีวิวมันก็เป็นเรื่องของผมคุณจะดูหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ไอ้สคริปต์เหมือนประยุทธ์เลย
แต่
คุณไม่เห็นผมทำอะไรบ้างเลยหรือไงฮะคุณไว้ใจคนอื่นหมดแต่คุณไม่ไว้ใจผม
เราจะโดนไปด้วยกัน
แต่แต่ก็ช่วยดูหน่อยเถอะนะผมมาเป็นไกด์ให้พวกคุณดีกว่าตัวเนี้ยมันมีดียังไงประกอบการตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อคือให้ผมลองยาก่อนไงใช่ไหม
เหมือนกูมาโดนป้ายยานะทุกคน
อืม
ช่วยเป็นกำลังใจให้กูด้วยไอ้เหี้ยจริง
นั่น เออมึงต้องมีโปรเทคดีๆแล้วล่ะเพราะว่าของแต่ละตัวที่กูจะเอามาเนี่ย ระดับ high-end
เกลียดนางฟ้าเหรอ
เออ สามพันหก
เหยียดแค่
ฟิลแฟนใช่ป่าวะ
แล้ววันนี้จะมารีวิวอะไร
อ่าจะมารีวิวนี่มึงดูมึงดูจากพ็อปนี่จากการจัดไลท์ตรง lighting กูเป็นไง
ฮ่าอีวา
เออ นี่ครับมิซึริครับผม
โอ้ยเหี้ยโอ้ กูใส่เสื้อแฟรี่เทล
เออ
มึงอีวา
แต่รีวิวมิซึริบอกแล้วตามใจกู
โอ้ยเหี้ย ไม่ได้ตรงกับเหี้ยอะไรเลย
อืมนั่นแหละอ่า
ตัวนี้มิซึริของค่ายอะไร
ก็จะเป็นงานของ banpresto นะฮะนะเป็นลิขสิทธิ์ของบันไดเขาจะเรียกกันว่าลาย DXF
เดี๋ยวกูขึ้น insert ให้
ก็ตัวนี้อ่ะเล่าความเป็นมาพอสังเขปหน่อย
เรื่องยายบะครับหรือดาบพิฆาตอสูรที่เรารู้จักกัน
มีชื่อเต็มไหมชื่อเต็ม
เออ KimetsunoYaiba นะครับหรือดาบ
อ่าตอนนี้มีกี่ตอนแล้ว
มีเท่าที่เห็นนะไอ้เหี้ยมึงดู LINE ที วีมึงก็ไปดูไปไป
อ่าพูดต่อเลยกูไม่ขัดแล้ว
ไอ้เหี้ยขัดจนจนกูเนี่ยกูนึกไม่ออกเลยซึ่งมิซึริเนี่ยเป็นตัวใน
หน่วยพิฆาตอสูรคือเขาเป็นใครเนี่ยเขาเป็นใครเขาเป็นตำแหน่งอะไรเนี่ย
เสาหลักไงของความรักไง
เสาหลัก เหมือนกูดิ
ไอ้
กูก็เสาหลักเนี่ย
เสาอะไร
เสาหลักเบียร์ เดี๋ยวกูเอาช้างมาตั้งเลย
โหไอ้เหี้ยขี้เมาซะด้วยมิซึริก็ยังไม่มีบทบาทในซีซั่นนี้นะฮะเราต้องไปรอดูซีซั่นต่อไป
ซีซั่นต่อไปคือซีซั่นอะไรครับเนี่ย
ซีซั่นสองไง
อืมซีซั่นสองที่เป็นอุซุย
ที่ ย่างเรืองลมซึ่งมิซึริก็ยังไม่มีบท
อืมเพราะมิซึริเนี่ยไม่ spoil ดีกว่าถ้าเกิดเราคนอ่านมังงะอาจจะรู้
มี ถ้าอยากรู้ว่ามิซึริมีบทยังไงไปอ่านมังงะพัดซึ่งมิซึริเกือบเป็นเสาหลักปานเพลิงไง
ทำไมอ่ะ
ต้นกำเนิดของปานของมิซึริเนี่ยมันใกล้เคียงกับปานเพลิงของรุ่นพี่เรนโงคุไง
เหรอ
ตอนแรกเขาจะทับ
แล้วแล้วมันมันคืออะไรนะปานอะไรนะไอเนี่ย
ปานความรักไง
ปานความรักแต่เป็นต้นกำเนิดของปานเพลิง
ใช่มัน
เดี๋ยวความรักกับไฟอ๋อที่เขาพูดกันว่าอย่าให้ถ่านไฟเก่ามันร้อนเออเกี่ยว
กู อ่าใช่
ไอ้เหี้ยมึงก็โยง
รอวันรื้อฟื้นเฮียอะไรเนี่ย
คืออย่างที่รู้ๆกันมันก็คือเสาหลักนั่นแหละเป็นเสาหลักความรักอ่าเสาหลักคือมันมีทั้งหมดเก้าคนใช่ไหมล่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในเก้าผู้หญิงในเสาหลักมีอยู่สองคนมีมีชิโนบุกับมิซึริ
ใช่ ใช่
นะซึ่งก็ยังไม่มีบทบาทแต่ที่ผมเก็บเนี่ย
นม
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
มึงอย่าเห็นกูถึงกูจะหน้าหื่นนะแต่กูก็ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมไหมไอ้เหี้ยใหญ่เหมือนกันเนี่ย
ต้องถามก่อนว่าพวกเราอะแบ่งเกณฑ์การให้คะแนนยังไง
เนี่ยเป็นคลิปแรกเนาะเออเราก็จะมาบอกเกณฑ์ที่พวกกูจะให้นั่นแหละก็คือหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ detail
detail หนึ่งความละเอียดของชิ้นงานนั้นๆเหมาะสมกับราคามันไหมไอ้เหี้ยที่จ่ายมาเนี่ย
อ่าความละเอียดของชิ้นงานว่ามันคมแค่ไหน อืม ใช่แล้วก็เรื่องที่สองเป็นเรื่องของสี
ใช่สีว่า
ว่าสีตรงไหมแล้วก็เรื่องที่สามเป็นเรื่องของตำหนิ
จากโรงงานเนี่ยมันแต่เรื่องพวกนี้เราพูดกันยากเพราะว่า
อืมแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่แล้วแต่ดวง
ผมเจอแต่พวกคุณอาจจะไม่เจอไงแล้วก็เรื่องความเหมือนในอนิเมะหรือมังงะนั่นเองหน้าตาหรือรูปทรงรูปร่างจะได้ประกอบการตัดสินใจว่าเราควรซื้อตัวมิซึริดีไหมของค่ายนี้
นะในสี่หัวข้อนี้จะได้คะแนนแต่ละหัวข้อเนี่ยเต็มสิบให้เท่าไหร่ให้คะแนนตามความพอใจ
ของเจ้าของนั่นเอง
นะฮะแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาแกะเจ้ามิซึริกันนะงาน DXF banpresto
ไม่อยากแกะเลยอะ
ทำไมวะ ส่งอะไรมาปะเนี่ย
ไม่ไม่ส่ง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 
ส่ง ไอ้เหี้ยกูเตรียมตัวไม่ทันได้เหี้ยหัวใสแล้วตอนเนี้ยอ่าเราก็จะมาแกะให้ดูเลย
ไม่มี ไม่ได้มีไม่มี
เนี่ยฮะ เปิดขึ้นมาก็จะไม่มีอะไร
โล่งๆเรียกว่ามีเกรดระดับหนึ่งอะก็แข็งใช้ได้อะ
เป็นกระดาษอยู่ คือ support support นี่เปิดขึ้นมา
อ่ามิซึริ
วางไว้ก่อน
ต้องใช้คัตเตอร์ไหมต้องต้องมีอุปกรณ์ไหมคัตเตอร์เขาตรงคัตเตอร์มีไหม
ต้องใช้สิต้องใช้สิเฮ้ยมาได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียกูหยิบมาจากข้างๆเลยเฮียโหวงการมายา
อืมก็เนี่ยฮะเออมันจะอยู่ในซองซีลไอ้พวกงานพวกเนี้ยเขาเรียกกันตามภาษาคนที่เล่นกันว่างานเคนเนาะ
โอ้ย
งานเคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมาในซีลแบบนี้แหละ
ใช่ใช่
คือถ้าคุณแกะซีลปุ๊บแม่งก็เป็นมือสองแหละ
ให้พี่การแกะไปก่อนเดี๋ยวผมโม้เรื่องประวัติของมิซึริใช่ไหมครับมิซึริอะอารมณ์เหมือนลูกศิษย์เป็นรุ่นต่อไปของเรนโงคุที่มารับช่วงต่อแต่กลายว่าเขามีปานที่ไม่ค่อยตรงกับเรนโงคุเท่าไหร่ก็เลยแยกเป็นสายของตัวเองด้วยความสามารถของแม่นางเขาเก่งแล้วก็ไม่ได้มีแค่ดีแค่หน้าตามีความสามารถที่เรียกว่าโดดเด่นของหน่วยพิฆาตอสูรเลยนางก็เลยมาขึ้นมาเป็นเสาหลักเองเลย
ใช่ตามข้อมูลในมังงะเนี่ยกล้ามเนื้อของคนเราอ่ะมันจะทั่วๆไปใช่ไหมแต่ของมิซึริอ่ะกล้ามเนื้อมันแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปแปดเท่าเลยนะเว้ยอ่าแล้วตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะฮะก็คือ
ใช่ อืม ก็ได้เป็นมิซึริตัวหนึ่งเลยไม่ได้มีแบ่งสัตว์เป็นส่วน
อ่าก็
แบบแบ่งชิ้นมาเหมือนตัวอื่นที่สเกลที่ต่างกันถ้าเกิดตัวใหญ่กว่านี้อาจจะแบ่งหัวขาแยกส่วนกันมาแต่ตัวนี้ก็คือมาทั้งตัวเลย
อ่า
ซึ่งดูภายนอกเอ่อ เรื่องสีก็ลงค่อนข้างใกล้เคียงกับมังงะนะตัว detail ก็ค่อนข้างละเอียด
อืมเท่าที่ดูนี่แม่งก็โอ้โห
ด้วย ใหญ่
<laughs> ก็คือเรื่องของสีผมนะฮะโหผมให้ ปลอมปะวะกูปลอมปะวะ
คนดูรู้รู้วงการมายาไง
เออ เฮ้ยมันมันสวยจริงเนี่ยมันเหมือนพาสเทลอะ
อ่ะถ้าถ้าเกิดคนดูคนดู
ดูแล้วนึกถึง นึกถึงลอดช่องนึกถึงไอ้เนี่ยสลิมอะ
โหสลิมด้วย เราเราอย่าพูดถึงอันนี้ดีกว่า ข้าม
ความละเอียดอะมาพูดในเรื่องของเนี่ยเข้าหัวข้อนะในเรื่องของ detail ของเจ้ามิซึริงาน DXF เนี่ย สีผมสวยเลยสวยมากเท่าที่ดูนี่ยังไม่เห็นตำหนิเลยนะแต่เดี๋ยวเราจะพูดในหัวข้อต่อไป ในเรื่องของหน้านะครับ detail หน้านี่โอ้โห
มันเป็น decoy ป่ะตรงตาใช่ไหมไม่ได้เพ้น
น่าจะเป็นน่าจะเป็น decal แปะแบบสกรีนแปะคล้ายๆ
อ่า
decal น้ำอ่ะนั่นแหละคือมันเป็นเทคโนโลยีของเขาแหละแต่คือเหมือนในอนิเมะมากเลยก็คือ detail หน้านี่ใช้ได้นะเหมือนเลยนะเหมือนเหมือนน้องน้องมิดจังนะ
อ่า
เสาหลักนมไม่ใช่
ความรักความรักความรักใจเย็นใจเย็น
โอเค นะในเรื่องของอ่าถุงเขาเรียกว่าอะไรครับถุงน่องเหรอถุงน่อง
ถุงน่อง อืม
ดีเลย
อืม
ดีดีดี
ช้อนลึกไปเปล่าช้อนลึกเปล่า
ดี เฮ้ยสายตากูอยู่นี่นี่
อ๋อ
มอง
จังหวะช้อนไม่เห็นแล้ว
นะ อ่าแล้วเรื่องของรองเท้านี่โอ้ก็คือตอนนี้ยังไม่มีตำหนิแบบว่ายังไม่มีอะไรติเลยครับตอนเนี้ยก็ในเรื่องของดาบดาบก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะตรงเนี้ย
โป่งดาบ
อ่ากงดาบจะเป็นรูปหัวใจสี่หัวใจมาต่อกันก็เหมือนนะครับแล้วก็ไม่มีงอด้วยอย่างก่อนหน้านี้ที่เป็นของตัวเรนโงคุอ่ะดาบมันจะเป็นท่าแบบกอดอกใช่ไหม
อ่าอ่า ใช่ใช่มัน
แล้วมันก็จะงอมันจะงอช่วงเนี้ย
ด้วยความที่
อืม
โพสไงโพสมันด้วย
อ่าด้วยความที่โพสแต่ตัว
ที่มัน
ตัวเนี้ยไม่มีปัญหาตรงนั้นคือเหมือนเขาแก้มาเพราะว่าตัวเนี้ยออกมาที่หลังตัวเรนโงคุ
ใช่แบบอันนั้นเรนคูเป็นล็อตแรกไงช่วง
นะฮะ ใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่ The Movie พอดี
อืมก็ถือว่าตัวเนี้ยเป็นเท่าที่ผมคิดนะคือตัวเนี้ยมันจะออกมาพร้อมมูวีฮีโร่สำหรับบอกงานล็อตเนี้ยแม่งแก้มาดีขึ้น
อ่าถือว่าแก้ปัญหาเรื่องดาบเพราะว่า
อ่าคือต่อ ใช่แก้ปัญหา
จริงๆคนเก็บดาบพิฆาตอสูรก็อยากเก็บดาบตรงๆเนาะเพราะว่าเรื่องเนี้ย
อ่าให้มันเหมือน
อิงดาบไง
ใช่แต่บางคนก็ไม่ซีเรียสคือแต่อย่างผมอะผมต้องการความเป๊ะอนิเมะเป็นยังไงคือกูต้องเป็นงั้นก่อนในเรื่องของตำหนินะครับก็จะมีก็มีที่หน้ามันจะมีจุดๆเล็กๆตรงนี้จะมีตำหนิแบบเป็นจะงอยจะงอย
อืม พลาสติกมันเหลือเศษนิดนึงซึ่งเอาจริงๆถ้าเกิดใส่ตู้ก็ไม่ค่อยได้เห็นหรอก
อ่า อ่าแล้วตำหนิที่สองนะก็จะเป็นที่ตัวผมนะฮะก็จะมีตำหนิเล็กๆตรงนี้
เป็นตะเข็บของบล็อกแหละ
ใช่เป็นตะเข็บของบล็อกโอ้แล้วมีนี่นี่เพิ่งเห็นนี่มีสีเปื้อนด้วย
สีเป็นเขียวๆใช่ไหมเขียวเขียวผมนั่นแหละผมว่าเขาน่าจะลงแบบสีเขียวก่อนแล้วค่อยมาลงสีชมพูป่ะ
ใช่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  อ่าน่าจะประมาณนั้นก็คือไฮไลท์ลงไปส่วนที่ชุดก็มีรอยตะเข็บเป็นเรื่องธรรมดาครับของงานเคนจะมีรายละเอียด
ด้วยความคุณภาพเนาะมัน
ใช่ใช่มันก็คือเป็นมันเป็นเกรดอะถ้าคุณอยากได้งานที่เนียบขึ้นอะคุณก็ต้องต้องต้องเพิ่มงบประมาณเข้าไปแล้วก็มาที่ตำหนิต่อไปนะก็จะเป็นตำหนิที่ถุงน่อง
ด้วย เพิ่มราคาหน่อยเนาะ อ่าอ่าสีมันตก
ก็จะเลอะเลอะเลอะสีผมไม่รู้ว่ามันสามารถใช้ไอ้น้ำยาลบรอยได้ป่ะนะ อ่ามีนี่นี่นี่เจอตรงนี้อีกนี่นี่ สีกระโปรงเลอะเลอะไปที่แก้มก้นน้องนะฮะ
โอ้
นะ
น้องน้องมีกางเกงในด้วยเหรอ
มีกางเกงในสีดำนี่
ถึงถึงว่าแหละช้อนนานซะเดียว
สอง ก็คือตำหนิก็มีประมาณนี้นะเป็นเรื่องปกติครับผมสำหรับงานเคนนะ
แต่ผมว่าราคาขนาดนี้ตัวกงดาบสีออกมาก็สวยนะสีทองเขาลงมาสวยมากเลยแล้วก็อย่างพวกตัวตรงด้ามดาบเห็นไหมก็ลงมาเนี้ยบแต่ก็แค่ผ้าสีมันตกเฉยๆผมว่าถ้าเป็นผมผมไม่ซีเรียสนะแล้วก็อะไรนะ
สี
สี
อ่า
สีก็ค่อนข้างสดใช้ได้เลย
ใช่สีคนคือทำมาดีครับคืออย่างที่บอกโมเดลตัวนี้มันเป็นล็อตที่แก้ไขข้อบกพร่องจากคอลเลคชันที่ผ่านมาเป็นพวกทันจิโร่พวกเนซึโกะอะไรพวกนี้ที่ออกมาก่อนอ่ะอ่าตัวหลักที่ออกมาก่อนอ่ะคือแก้มาดีเลยทีเดียวก็คือทำมาดีคือเหมือนได้น้องออกมาจากการ์ตูนเลยมันมายืนจ้อง
อืม ตัวหลักๆอ่ะตัวหลักๆตอนช่วง
อ่าไปในเรื่องต่อไปก็คือความเหมือน
แล้ว เรื่องดีไซน์เรื่องอะไรเงี้ยเราต้องบอกกันอย่างหนึ่งว่าอย่างเช่นอนิเมะเนี่ยบางทีมันก็ต้องตัดทอนบางอย่างออกไปเพราะว่าโมเดลทำไม่ได้
ใช่เรื่องรายละเอียดอ่ายกตัวอย่างอย่างเช่นตุ้มหูของทันจิโร่
อ่าใช่
อ่าที่เห็นได้ชัดก็คือในการ์ตูนอ่ะมันจะมีแบบเป็นเส้นๆมันจะมีแบบเป็นในแดงๆกลมๆใช่ไหมล่ะก็คือเหมือนพระอาทิตย์อ่ะ
อ่า ใช่ใช่
มันก็จะมีเส้นๆลงมาอย่างพวกนี้ไม่มีเส้นสีดำหล่อมาเป็นก้อนๆแล้วมีแค่จุดแดงจุดเดียวประมาณนั้นแต่ตัวมิซึริตัวเนี้ย
อืม พวกทอนพวกรายละเอียดถุงน่องแบบฮะ
อาจจะเนี่ยทอนทอนตัวนี้นี่นี่ไอตัว
ปลายผมอะเหรอ
ยาง ยางมัดผม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ายางมัดผมนี้เขา
ไม่ได้ลงสีมา
ถ้าเกิดว่าเราไปไป repaint เนี่ยเราก็สามารถแต้มได้เอาสีอะไรมาแต้ม
แต่นิดๆหน่อยๆ
ใช่ก็จะดูเหมือน
เริ่มสวยขึ้นเยอะ
เหมือนจริงมากขึ้นแล้วอย่างที่ดูก็จะอาจจะมี
ตะเข็บพวกถุงน่องอ่ะมันถ้าจริงๆอ่ะถ้าในความเป็นจริงอ่ะมันต้องเป็นแบบ
มันจะมีสีเข้มลงมาอีกปะตรงเส้นๆเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้มันยังไม่ออกอนิเมะเราเราเราก็เราก็ยังไม่มีอะไรที่แบบว่าเปรียบเทียบได้
อ่ะใช่ใช่เรา มัน ฉาก จริงๆอ่ะมันมีฉากที่ออกมาซีซั่นแรกอ่ะมีแต่แต่แต่ไม่มีบทมายิ้มยิ้ม
อ่ามันมีมี คือ ออกออกมากรีดเฉยๆตอนที่ผมดูตอนแรกอะผมก็แอบแอบแบบว่าเออลำใหญ่
แหะ ก็ ลำใหญ่ แต่ด้วยความใหญ่ของน้องไงก็
เออไม่ใช่ไอ้ที่ไอ้ที่ชอบนี่ไม่ใช่อะไรผมไปอ่านมังงะบทน้องแบบว่าตะมุตะมิแล้วก็น้องมี
ดึงดูดตาอ๋อ
story นะฮะ
อืม
story เป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามมาเอาเองนะผมจะไม่เล่าเพราะว่ารายการเนี้ยมันรายการรีวิวโมเดลเนาะไม่ใช่รายการเล่าเรื่อง
เออฉะนั้นกูไอเนี่ยกูท่องกูไปเดี๋ยวกูมานั่งอ่านหนังสือแล้วกูมันฟังนั่ง
อืม อืมโอเค
spoil ให้พวกมึงฟังอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสรุปคะแนนกัน
อ่าครับผม
นะ เรื่องแรก detail รายละเอียดของชิ้นงานผมจะให้ไปที่คะแนน แปดจุดเก้า แล้วกันผมจะหักเล็กๆน้อยๆในเรื่องของความละเอียดบางอย่างอ่ะมันไม่ชัดเป็นเรื่องปกติของพวกงานเคนอะไรพวกนี้มันจะมีบางจุดที่มันไม่คมอ่ะมันจะมีรอยตะเข็บเล็กๆน้อยๆเขาเรียกว่ารอยอะไรอ่ะรอยแม่พิมพ์หล่อของตัวพลาสติกอ่าตามผมตามชุดอะไรพวกนี้ครับโดยรวมแม่งก็สวยแหละดีถ้าคุณไม่ได้มองแบบใกล้ๆแบบแบบเนี้ยอ่าถ้าคุณไม่ได้
อืมใช่ไปรอเป็นแม่พิมพ์ไง ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยมึง มุดมะเนี่ยมุดมุดเข้าอยู่ในมันไหมเนี่ย
อ่าถ้าคุณไม่ได้มองแบบอย่างเงี้ยเนี่ยคุณขยี้ด้วยกลัวใครแม่งจะบ้าไปเป็นมองโมเดลอย่างเงี้ยเหี้ยโรค
มองนมเหี้ยจริงไหมก็
โรคจิตนะชิบหายประมาณนี้นะครับก็คือ แปดจุดเก้า นะฮะ
ต่อเรื่องตำหนิฮะ
เรื่องของตำหนินะของชิ้นงานก็จะมีหลายๆจุดเหมือนกันเท่าที่ผมดูไปเมื่อกี้ก็ สามสี่ จุดเลย ตรงสีเลอะตามผมรอยตะเข็บตัว
ตามทรงตามเสื้อตาม
ตัวหน้านะมีตรงตัวหน้ามีจะงอยตรงนี้ถามว่ารับได้ไหมก็พอรับได้ก็คือมันไม่เห็นชัดก็คือเรื่องตำหนิผม
มันก็ ต่ำนี่เลยเหรอ
เริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วเหี้ยสุพรรณแล้วไอ้เหี้ยก็เรื่องตำหนิผมให้ไปที่คะแนนแปดถ้วน หักไปสองว่าตำหนิมันก็เยอะเหมือนกันอ่าในเรื่องของต่อไปอะไรนะสีเออในเรื่องของสีนะฮะ
สี
สีนี่ ถ้ากูจะให้สิบนี่มันจะอวยไหมวะ
แล้วแต่ไงความชอบไงมันแล้วแต่อันนี้จัง
เออ ผมให้ไปที่ เก้าจุดห้า แล้วกัน
มึงเอาจริงมึงไม่เคยเต็มเหี้ยอะไรเนี่ยมึงมีจุดตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจเย็นดิมันต้องมีแบบเออก้ำกึ่งก้ำกึ่งมั่งไอ้เหี้ยมึงจะมาอวยสิบสิบสิบหมดงี้มันก็เกินไปแล้วแต่คนอื่นเขาชอบด้วยไม่ใช่กูคนเดียววะนะ
อ๋อ ทำรายการให้คนอื่นดูด้วยไง
เออไม่ใช่ทำดูคนเดียวไอ้เหี้ยต้นคลิปยังด่าเขาอยู่เลยซื้อเองไม่มีใครซื้อให้ก็คือ
ดู ไม่ใช่ตามพวกมึงด้วยเอาจริง
ใช่ <laughs> นั่นแหละก็คือเรื่องของสีนะสีมันสีสวยมันจะมีเทคนิคเรื่องของ highlight shading ที่ผมเหมือนในอนิเมะเป๊ะๆอ่า
จากอ่อนมาเข้มแล้วก็นี่เข้มขึ้นไปอีก
ใช่ ไม่จากเขียวมาชมพู หรือจากชมพู
อ้าวเชี่ยมึงมันต่างกันยังไงเนี่ย
<laughs> นึกถึงนึกถึงไอ้นี่เนาะ
สีเขียวไง นึกถึงอะไร
สลิมอะ
เนี่ยกูไม่น่าส่งไปเลยอ่ะเนี่ย
หมายถึงขนมไง
ตัดผมเหลือผมคนเดียว
เออนั่นแหละก็ไอ อะไรนะ
กูอด
สลิมปุ๊บล้วนหมดแล้ว
กูบอกเลยบอกแล้วเนี่ย
อ่าเก้าจุดห้า ที่ผมหัก ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันจะมีในเรื่องของยางมัดผม
สีอ่ะสียางมัดผม
อ่าจะลงมาสีเขียวล้วนเลยไม่ได้แต้มสียางมัดผมมาให้แล้วก็จะมีที่ถุงน่องเนี่ย
ไม่รู้
อ่ามันจะดูละเอียดกว่านี้
อ๋อมันจะเป็นเส้นสีสีเดียวกับข้างบนนี่แหละแต่มันจะเป็นเส้นขั้นระหว่าง
เออ ใช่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  คล้ายๆแตงโมอ่ะ
อ่ะใช่แตงโมแตงโมแตงโมอะจินตลาเลย
เออ เออ เฮีย
ด่าจินตลาแหละ
ด่ามึงเนี่ยเฮีย อ่าในเรื่องของหัวข้อความเหมือนอนิเมะนะถามว่าเหมือนไหมเหมือนนะผมว่ามันเหมือนอืม
อืม เอา ให้คะแนนดิ
ก็เหมือนไง
ไอ้ คือกูเข้าใจว่ามันเหมือนมันต้องให้คะแนนไง
กูให้สิบเลย
เฮ้ย
เออ
บ้านะ
เอออวยไปป่าวะ
โอ้โห
ในภาพรวมอ่ะมันเหมือนในอนิเมะไหม
อ่า
เออมันเหมือนไง
อ่ะโอเค
เออในเรื่องของหน้าเนี่ยเหมือนแหละ
อ่ะใช่อ่ะเขามีแบบอันนี้ปะฝ่ายใต้ตาปะ
ใช่ไหม ตาก็เหมือนเนี่ยที่มันจะเป็นเส้นๆอ่ะเหมือนคนเมายา
เฮ้ยเฮ้ยสรุปน้องเขาน่ารักไหมหรือสรุปว่ายังไง
ดูดเยอะไอ้เหี้ย
ดูดม้าแหละ
ดูดไม่สัตว์
เย้ยเนี่ยไปดูดแล้ว สรุปคะแนนทั้งหมดของมิซึริตัวนี้นะครับได้ไป
อ่า
เก้าจุดหนึ่ง คะแนนถือว่าเยอะมาก
เอากูอวยไง
โอ้ยเหี้ย
คนอื่นจะว่าไงก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะว่าคุณจะคิดเหมือนผมเปล่าแต่ถ้าคนที่เป็นเมนน้องอ่ะยังไงก็ให้เหมือนกูเผลอๆแม่งสิบสิบสิบ
กูว่านมบังตาทุกคนจริง
เนี่ยก็
อ่ะเสียงไม่ออกเสียงไม่ออก นี่ไง
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้องมิซึริงาน DXF banpresto รูปแบบรายการเราก็จะเป็นประมาณนี้
ถ้าเกิดคำหยาบคายมีเยอะไปก็ขอโทษด้วยจริงๆมันเป็นสไตล์นะครับ
คือใช่คือเราอยากให้แบบว่าเหมือน
ผ่อนคลายอ่ะ
เหมือนพวกเรามานั่งคุยกันนะว่า
อืม
โมเดลเหี้ยเนี่ยแม่งสวยจริง
อันไหนอาปีก็อาปีไปเลย
เออก็คือเน้นเรียวเราจะเน้นรูปแบบเป็นแบบนี้พวกมึงก็อย่ามาด่ากูทีหลังแล้วกันนะ
นะใครชอบก็กดไลค์ใครใช่ก็กดแชร์ไปนะ
อ่า ถ้าใครไม่ชอบก็ report เอา
อย่าดิอย่าดิ ไม่ไม่มีจะแดกมา
เฮ้ย
ใจเย็นๆ
อ่า
พิมพ์คุยใต้เมนได้
มีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะ
แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะไม่แน่เนี่ยคนดูเยอะๆเนี่ยทำ membership เลย
อ่าใช่เป็นมึงไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอ้าเฮีย
มันจะมีคนดูหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ไอ้เหี้ย
มัน เฮียมันต้องคิดเผื่อดิ
ต้องวางแผนถึงอนาคตใช่ไหมล่ะ
ใช่ไง
เออขนาดปีเจ็ดเก้าเนี่ยยังจะบอกว่าทุกคนจะมีบ้านเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยไปแล้วอ่ะไป
วางแผนถึงอนาคตไอ้สัส
ทุกคนครับเจอกันแล้วเจอกันทุกคนครับไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ย เอาละ
เออ
เฮียกูไม่อยู่แล้วเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมสั่งมาแล้วงานเรซินน้องมิตจังนั่นเองนะ
มิสซิริเนี่ยแหละแต่ก็เป็นงานรีเส้นของค่าย
อืม ใช่ ที เอ็น ที มั้ง
อ้าวเฮียมึงสั่งจริงไหมเนี่ย ก็คือสั่งมาเยอะแหละ
ก็เพื่อคุณผู้ชมนี่แหละ
แม่บ้านรู้ยัง
อย่าไปบอกกัน โอเคก็นั่นแหละถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
กูอยากกำอยากกับหมา
subscribe สำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนนะผมสองคนผมการแล้ว
ใช่ครับ ผมโอมครับ
อืม
ไว้เจอกันครับโอกาสหน้าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เฮียจบแบบนี้เหรอมีทีวีเหรอเฮียโห